สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BOSS STYLE Channel วันนี้เราก็จะเอา cb1000r มา modify ท่อครับผม นี่กำลังทำอยู่เลยช่าง เดี๋ยวเราจะทำเป็นทรงไหน หรือทำเป็นแนวไหน เดี๋ยวต้องติดตามอีกที ตอนนี้คือสั่งทำเลย ไม่ใช่ท่อแบบท้องตลาด จะเป็น CBR 1000คันแรกในไทย และคันเดียวในไทยด้วยอะพูดได้เต็มปากเลย เดี๋ยวเราจะโมท่อขึ้นมาใหม่ คือสั่งแบบช่างคนนู้นไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองดู มาเรามาแนะนำกันต่อ อันนี้คือร้านรุ่นน้องในกลุ่มนะครับผม ใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยในนี้เลย IG แล้วก็ Facebook ชื่อร้านเฉลิมเฮดเดอร์โอเคครับ นี่มีเว็บไซต์ด้วย ใครสนใจก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ เดี๋ยวรอดูงานก่อน ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน น้องเขากำลังทำอยู่นู่นอยู่ข้างในเลย เดี๋ยวซูมให้ป๊าบนี่กำลัง modify ท่อ คุยแบบกันเรียบร้อย คิดกันมานมนานอยู่ว่าจะยังไงดีให้รถมันวิ่งด้วยอะไรด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Come and get it. Come and get it. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it. Come and get it. Come and get it.
Come and get it. Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jagged sin. Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take. You make it an art, the way that you scar with every word. But before we reach the end, strip me down again. Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind.
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมท่อ SC ท่อคู่ ฟังเสียงกันดีกว่า นี่ นี่ตอนนี้ผมมารีวิวคร่าวๆในสิ่งที่ผมทำไปก่อน รถประมาณ 3 วัน 3 วันนี่ใส่แฮนด์จับโช้ค มีแฮนด์จับโช้คจุดที่ 1เนี่ยชิวผมกำลังสั่งเดี๋ยวกำลังมาตอนนี้ยังไม่มามีแฮนด์จับโช้คทำไปแล้ว พ่นสีข้าง กาดบังหม้อน้ำนี่พ่นสีใหม่เป็นสีดำแล้วก็เว้นช่วงโชว์โลโก้ CB อุ้ย เว้นช่วงโชว์โลโก้ CB 1000มา จากนั้นก็ท่อเลยครับผมไฮไลท์ท่อนี้สั่งทำสวยงามตามท้องเรื่อง จุดยึดตำแหน่งรอยเชื่อมท่อนี้ผมใช้เวลาทำ2วัน แล้วก็ในอนาคตก็จะทำสีล้อ สีอะไรนั้นเดี๋ยวโปรดติดตามชมกันอีกทีเป็นไง รถแม่งดุขึ้นเยอะอย่างกับคาเฟ่เลสซิ่งเต็มตัวแล้วบอกเลยหลังหักสบายสบายไม่ชอบชอบทรมานร่างกายตัวเองแล้วก็มีกระจก นี่กระจกคาเฟ่ โหดูสปอร์ตขึ้นเยอะและอนาคตก็เดี๋ยวจะใส่กันสะบัดนี่จบเลย เดี๋ยวต้องรอไปทีละนิดทีละนิด เดือนนี้เอา2อย่างก่อน3อย่าง มีท่อมีแฮนด์จับโช้คมีกระจก แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่ากันอ๋อมี4อย่างนะเดือนนี้มี4อย่างแล้วทำสีตรงนี้ด้วยโอเคครับ